สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการทำรายได้นะครับในส่วนของตัว AI นะครับสำหรับแอปนี้ที่เคยสอนวิธีการรับ AirDrop ไปนะครับทั้งหมด 1,000 ดอลลาร์นะครับที่เคยสอนไปในคลิปก่อนหน้านี้นะครับหลายๆคนเนี่ยน่าจะเคยดาวน์โหลดแล้วก็รับ AirDrop ไปบ้างแล้วนะครับเดี๋ยวในคลิปนี้จะมาสอนวิธีการทำรายได้เบื้องต้นกันเนาะว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรแล้วก็ในส่วนของการ burn เหรียญการเผาเหรียญต่างๆทำอย่างไรเดี๋ยวเราไปดูในคลิปนี้กันเลยฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนลนะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการทำรายได้นะครับในส่วนของตัว AIXWALLET นะครับก็จะเป็นการรับ AirDrop ฟรี 1,000 ดอลลาร์ที่เคยสอนไปเนาะว่ารับอย่างไรนะครับในส่วนของตัว AIX นะครับสำหรับเพื่อนๆที่เคยรับ AirDrop ไปแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูการทำรายได้กันนะครับหลายๆคนเนี่ยอาจจะยังไม่เข้าใจว่าการทำรายได้ของตัวนี้เนี่ยต้องทำอย่างไรนะครับก่อนอื่นนะครับเราต้องดาวน์โหลดแอปกันก่อนลิงก์การดาวน์โหลดเนี่ยผมจะปักหมุดไว้ด้านล่างคลิปนี้ตรงคอมเมนต์ปักหมุดสามารถกดดาวน์โหลดกันได้เลยหลังจากที่เราดาวน์โหลดเสร็จแล้วเราจะรับ AirDrop ได้อย่างไรไปดูในคลิปนี้กันเลยนะครับโอเคนะครับเมื่อเราติดตั้งแอปเสร็จเรียบร้อยนะครับเปิดแอปขึ้นมาหน้าหลักแอปเนี่ยจะขึ้นแบบนี้นะถ้าใครไม่เข้าใจนะครับดูให้จบก่อนนะครับก่อนที่เราจะไปใช้งานเนาะในส่วนของตรงนี้นะครับให้เรามากดที่รูปธงชาตินะครับที่อยู่ด้านบนขวามือให้เราติ๊กไปนะครับแล้วก็เลือกเป็นในส่วนของแบบไทยนะครับหรือว่าธงชาติไทยนั่นเองให้เราติ๊กถูกแบบนี้เลยหลังจากนั้นนะครับมันก็จะเปลี่ยนเป็นภาษาไทยให้เราเนี่ยมันจะสะดวกในการสมัครใช้งานนะครับก่อนอื่นนะครับให้เรากดทำการสร้างกระเป๋าตรงนี้นะครับผมกดสร้างเข้าไปเลยอย่างนั้นนะครับก็ให้เรากดนะครับตัวช่วยจำเนาะให้เรากดเข้าไปนะพอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยทางแอปเนี่ยเขาก็จะให้เราตั้งค่านะครับในส่วนของรหัส6หลักนะครับอันนี้ควรที่จะตั้งให้ตัวเองจำได้นะครับแล้วก็กดจดไว้ด้วยก็ได้นะต่อมานะครับเขาก็จะมีการสร้างวลีช่วยจำนะครับทั้งหมด12คำนะอันนี้ก็ให้เราเรียงตามนี้เลยนะครับเป็น339นะประมาณนี้นะครับให้เราเรียงตามข้อความตรงนี้นะครับให้เราจดใส่กระดาษไว้นะครับผมแล้วเราก็กดขั้นตอนต่อไปด้านล่างได้เลยจากนั้นเนี่ยเขาก็จะให้เราเรียงนะครับตามข้อความที่มันขึ้นก่อนหน้าเมื่อกี้นะแล้วก็เรียงให้ถูกนะครับจากซ้ายไปขวานะครับเรียงลงไปหรือว่าจากบนลงล่างก็ได้นะครับให้ครบตามที่เขากำหนดเนาะ12คำนะครับแล้วก็กดยืนยันนะจากนั้นนะครับผมมันก็จะเด้งเข้ามาที่หน้านี้นะครับก็จะอยู่ที่หน้าหลักของแอปเลยเมื่อเราสมัครเสร็จเรียบร้อยนะครับเป็นการเปิดกระเป๋าเรียบร้อยแล้วเนาะขั้นตอนต่อไปนะครับให้เรามากดที่การตั้งค่าด้านล่างขวามือนะครับพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับผมก็ให้เรามากดที่เชื่อมโยงคำเชิญนะตรงนี้นะครับเชื่อมโยงคำเชิญกดเข้าไปเลยพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับอันนี้เนี่ยก็จะขึ้นในส่วนของการผูกคำเชิญนะครับกรุณาป้อนที่อยู่คำเชิญนะที่อยู่คำเชิญเนี่ยจะเป็นคำเชิญที่ผมขึ้นไว้ให้ทางด้านซ้ายมือจะเป็น QR code เนาะก็ให้เรากรอกตรงนี้ก่อนได้เลยนะครับในส่วนของตัวคำเชิญนะครับมีของเพื่อนใช้ของเพื่อนก่อนก็ได้มีของใครใช้ของคนนั้นนะอันนี้ไม่ได้จำกัดนะครับการสแกนนะครับผมก็ให้เรากดตรงด้านขวามือตรงนี้ได้เลยนะในส่วนของการสแกน QR code แล้วก็กดยืนยันได้เลยหลังจากที่เราสแกนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับมันก็จะขึ้นเป็นลิงก์ในส่วนของกระเป๋าคำเชิญแบบนี้นะครับก็ให้เรากดยืนยันได้เลยนะพอเรากดยืนยันเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันก็จะขึ้นนะครับในส่วนของ 1,000 เหรียญดอลลาร์นะครับในส่วนของ AirDrop ที่เขาให้เรามานะไม่รู้ว่าตอนนี้เนี่ยยังมีกิจกรรมอยู่หรือเปล่านะครับในส่วนของตัว AirDrop เนาะอันนี้ถ้าใครสมัครตั้งแต่ที่ผมรีวิวไปครั้งแรกเนี่ยน่าจะได้รับ AirDrop กันอยู่แล้วนะต่อไปเราไปดูขั้นตอนวิธีการทำรายได้ในแอปนี้กันนะพอเราเข้ามาที่หน้าแอปนะครับในส่วนของเมนูเนี่ยมันก็จะมีเมนูตรงนี้นะมีทั้งหมด4เมนูนะครับวิธีการทำรายได้นะครับที่เราได้รับ AirDrop มาเนี่ยเราจะเอามาถอนเงินได้อย่างไรนะครับเรามาดูตรงนี้ก่อนเลยตรงนี้เนี่ยจะเขียนคำว่า AI บัญชีนะครับอันนี้ก็จะได้รับจากการแนะนำเพื่อนมาด้วยนะพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับตรงนี้เนี่ยก็จะมีในส่วนของ2บัญชีด้านบนนะครับจะมี Tron นะครับแล้วก็ BSC นะครับเป็น Smart Chain ของ Binance นะแล้วก็เป็น Tron TRC 20นะครับสำหรับตัว AirDrop ที่เราได้รับมาเนี่ยจะอยู่ในส่วนของ BSC นะครับก็คือ BSC BEP 20นะครับก็จะเป็นในส่วนของเหรียญ AIX นะครับผมตามยอดตรงนี้เลยวิธีการทำรายได้นะครับมันก็จะต้องถูกเผาเหรียญนะวิธีการทำเนี่ยก็ให้เรากดตรงรูปไฟด้านบนขวามือตรงนี้กดเข้าไปเลยพอเราเข้ามาตรงนี้แล้วเนี่ยมันจะเขียนคำว่ากลไกการเผาเหรียญหรือว่า burn เหรียญของ AIX นั่นเองนะครับถ้าเราไม่เข้าใจว่าการ burn เหรียญมันคืออะไรนะครับตรงนี้เขามีอธิบายในการทำรายได้เพิ่มเติมด้วยนะในฐานะโทเค็นนะครับหลักของระบบนิเวศ AIX แล้วก็โทเค็น AIX เนี่ยทำหน้าที่เป็นเชื้อเพลิงเพียงหนึ่งเดียวสำหรับรับรางวัล dynamic ที่ขับเคลื่อนด้วย AI นะการเผาเหรียญเนี่ยหรือว่าโทเค็น AIX เนี่ยผู้ใช้มีเพียงผู้มีส่วนร่วมนะครับในกระบวนการแบ่งรายได้ของแพลตฟอร์มเท่านั้นเนาะแต่ก็ยังได้รับประโยชน์จากสิ่งจูงใจหลายระดับนะครับตามนี้เลยเราก็อ่านรายละเอียดตรงนี้เพิ่มได้นะข้อที่1เนี่ยจะเป็นโมเดลรางวัล dynamic นะเราก็มาดูระดับ 1 ระดับ 2 ระดับ 3 จนถึงระดับ 7 ได้นะครับแล้วก็สัดส่วนดังกล่าวสะท้อนถึงกิจกรรมและการเข้าร่วมกิจส่วนร่วมของผู้ที่ใช้แพลตฟอร์มนะครับเราก็มาดูรายละเอียดตรงนี้เพิ่มได้ส่วนการเผาเหรียญหรือว่าโทเค็น AIX เนี่ยเขาก็จะมีข้อที่ 2 ให้เราอ่านเพิ่มเติมว่าสูตรการคำนวณปริมาณการเผาเนี่ยเราจะต้องทำอย่างไรในการเผาเหรียญ AIX เพื่อที่จะเปลี่ยนเป็นค่าเงินเพื่อที่จะทำการถอนไปที่กระเป๋าของเรานะจำนวนที่ต้องการเผาเท่ากับรายได้ dynamic รวมต่อวันนะครับราคาต่อโทเค็นเนี่ยจากสูตรนี้นะครับผู้ใช้สามารถคำนวณได้ว่าต้องเผาโทเค็นจำนวนเท่าใดตามรายได้ dynamic ต่อวันเนาะราคาของเหรียญโทเค็นนะครับตรงนี้เนี่ยเราสามารถเข้ามาอ่านเพิ่มเติมได้นะสำหรับรายละเอียดต่างๆเนี่ยถ้าผมอ่านทั้งหมดเนี่ยก็อาจจะยาวเกินไปนะก็ให้เพื่อนๆเนี่ยเข้ามาคำนวณตรงนี้เพิ่มได้จากการทำรายได้ของเรานะในส่วนของข้อที่3นะครับวิธีการได้รับในส่วนของโทเค็น AIX เนี่ยมีหลายวิธีที่อิง in Chain T นะครับก็ให้ผู้ใช้สามารถสะสมโทเค็น AIX ได้อย่างรวดเร็วนะครับหนึ่งก็คือการได้รับโทเค็นผ่านการแชร์เนาะหรือว่าการแนะนำเพื่อนนะครับรางวัล A นะครับเมื่อผู้เชิญเนี่ยใช้นะครับเป็นผู้ใหม่เนาะมาลงทะเบียนและผูกในส่วนของที่อยู่กับคุณเนี่ยก็จะได้รับไป 1,000 AIX นะครับจากการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนนะรางวัล B นะครับเมื่อผูกบัญชีของคุณเข้ากับ Upline นะครับคุณจะได้รับนะครับ 10,000 AIX นั่นเองนะครับแล้วก็ได้รับโทเค็นผ่านการซื้อขาย AI ด้วยนะแล้วก็มาอ่านรายละเอียดตรงนี้เพิ่มได้สำหรับมือใหม่เนาะควรที่จะอ่านให้เข้าใจก่อนการใช้งานด้วยนะครับถ้าเราไม่เข้าใจเนี่ยเดี๋ยวเราจะใช้งานไม่เป็นนะก็อ่านตรงนี้ให้จบนะต่อมานะครับเรามาดูในส่วนของสีเมนูกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับเริ่มจากด้านขวามือนะครับคำว่าเชิญนะครับก็คือการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนในการกรอกรับในส่วนของ AirDrop 1,000 เหรียญเนาะก็ใช้โค้ดตรงนี้ได้ในการแชร์ต่อนะครับการส่งนะครับการส่งก็คือการโอนเงินออกจาก AIX Wallet ก็คือตัวนี้เลยนะครับโดยการถอนเงินจากบัญชีนี้โอนไปที่เครือข่ายไหนนะครับ BSC หรือว่าทอนนะครับแล้วก็สามารถเลือกได้สมมุติว่าเรามีกระเป๋า Trust Wallet หรือว่า OKX นะครับก็สามารถเลือกโอนไปได้ในเครือข่ายต่างๆนะครับที่เขากำหนดไว้สกุลเงินในการโอนนะครับเขาก็จะแบ่งเป็น2สกุลเงินก็จะมี USDT กับ BNB นะครับตัวนี้ก็กรอกผู้รับเงินก็คือกระเป๋าปลายทางที่เราจะทำการโอนไปจำนวนในการโอนนะครับเราจะต้องมีค่าธรรมเนียมก็คือค่าแก๊สในการโอนเป็นเหรียญของ BNB ด้วยนะถ้าเราไม่มี BNB เนี่ยเราจะไม่สามารถทำธุรกรรมในการโอนออกได้นั่นเองวิธีการทำธุรกรรมเนี่ยเราจะต้องมีเหรียญ BNB เข้ามาอยู่ในกระเป๋านี้ก่อนวิธีการทำเนี่ยก็คือให้เราเนี่ยกดรับนะครับกดรับแล้วก็เลือกเป็นเครือข่ายของ BNB Smart Chain หรือว่าเป็นที่อยู่ของ TRC 20 จากนั้นเนี่ยทำการโอนเหรียญของ BNB จากกระเป๋าเงินของเราเนี่ยเข้ามาเป็นค่าแก๊สเนาะเราจะเอาจากกระเป๋าไหนก็ได้ที่เราสามารถโอนเข้ามาได้นะเป็นค่าแก๊สในการโอนย้ายเหรียญนะครับต่อไปนะครับในส่วนของ AI การซื้อขาย AI การซื้อขายเนี่ยเราจะต้องมีเหรียญในการเข้ามาเล่นตรงนี้นะครับเพื่อที่จะใช้ในการ burn เหรียญของ AIX Wallet นั่นเองเราสามารถทำรายได้ต่อเดือนโดยการ stake นะก็คือการฝากเงินเข้าไปนะครับแล้วก็รับเงินปันผลกำไรรายได้ต่อเดือนเนาะก็แล้วแต่เปอร์เซ็นต์ที่เราจะใช้ในการฝากไป stake นะครับก็จะมีค่าเงิน3สกุลเงินที่เราสามารถฝากได้ก็จะมี USDT BNB แล้วก็ TRC นะครับก็คือ TRX นั่นเองนะครับตรงนี้เนี่ยผมมี TRX อยู่ที่102 เหรียญนะครับหรือประมาณ23 ดอลลาร์นั่นเองนะที่ผมฝากเข้ามานะครับวิธีการฝากก็ง่ายๆเลยกดรับนะแล้วก็เลือกเครือข่ายที่เราต้องการนะครับอย่างสมมุติว่าเราต้องการ TRC 20 โอนเข้ามาจากกระเป๋าที่เราจะโอนเข้ามาเนาะเราก็เลือกเครือข่ายนี้แล้วเราก็ฝากเข้ามาแล้วแต่เราเลยจะฝากมาเท่าไหร่อันนี้ผมฝากมาที่102 TRX นะครับหรือประมาณ23 ดอลลาร์เนาะก็มากดตรงนี้นะครับตรง AI การซื้อขายนะจากนั้นเนี่ยก็ให้เรามาเลือกเหรียญที่เราฝากเข้ามาผมเลือกเป็น TRX เนาะกดเข้าไปจะได้ค่าคอมมิชชั่นนะครับอยู่ที่ 20.9 ถึง 23.1% ต่อเดือนนะกดเข้าไปเลยจากนั้นเนี่ยก็ให้เราใส่ยอดลงไปนะครับเริ่มต้นที่ราคา100 TRX นะผมมี100พอดี102นะครับก็กดเติมเงินทั้งหมดเลยนะใส่ไป100นะครับจากนั้นเนี่ยก็ให้เราทำการกดซื้อด้านล่างนะแล้วก็ใส่รหัสที่เราสมัครไว้ตั้งแต่เริ่มต้นนะครับโอเคนะครับพอเราใส่รหัสเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันก็จะเด้งเข้ามาตรงหน้านี้เลยนะครับระบบซูเปอร์คอมพิวเตอร์นะครับในส่วนของ AIX นะครับในการถือครองของฉันเนาะเราก็กดเข้ามาดูตรงนี้ได้นะครับอันนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการ ฝากหรือว่า stake ลงไปนะครับที่ 100 ของ TRX นะครับตอนนี้เนี่ยเราก็รอการปันผลต่อเดือนนะครับ มันก็จะปันผลให้เราเนาะ แล้วก็มากดดูตรงนี้ได้นะครับนี่ครับตรงนี้นะครับมันก็จะขึ้นนะครับเริ่มตั้งแต่วันที่ 7 เดือน 4 นะครับ ซื้อไป 100 TRX สะสมกำไรแล้ว0นะครับ ถ้ามันครบกำหนดนะครับ มันก็จะกดแลกรับตรงนี้ได้เลยนะครับ ประมาณนี้นะ นี่ก็เริ่มปันผลแล้วนะครับ จากที่เราฝากไปเนาะต่อไปนะครับเราก็มาดูตรงนี้นะครับในการเผาเหรียญนะครับ อันนี้เนี่ยก็คือผมมีอยู่ที่ 54,000 AIX เนาะหรือประมาณ 5,400 ดอลลาร์นะเรามาดูที่กระเป๋าทอนตรงนี้นะครับ เมื่อกี้เนี่ยเราใช้ในส่วนของเหรียญทอนไป 100 เหรียญในการ stake นะครับหรือว่าฝากไปที่ 100 TRX เนาะมันก็จะขึ้นตรงนี้เพิ่มนะครับ เป็นในส่วนของค่าเงินของ AIX 1,000 เหรียญเท่ากับ 100 ดอลลาร์นะก็จะอยู่ตรงนี้นะครับเห็นไหม100 เหรียญของทอนนะก็เดี๋ยวจะมาถอนเงินให้ดูในครั้งถัดไปแล้วกันนะครับ ถ้ามันถึงยอดในการถอนเงินนะครับ ส่วนด้านการถือครอง AI ตรงนี้เนี่ยมันก็จะขึ้นแบบนี้ให้เราดูนะ การใช้งานหลักๆก็ประมาณนี้นะครับในการทำรายได้ ส่วนใครที่อยากจะฝากเงินแล้วมารับผลกำไรเพิ่มเติมเนี่ยก็เข้ามาฝากใน AIXWALLET ได้นะครับ ก็วิธีการใช้งานประมาณนี้เลย สะสมเงินปันผลต่อเดือนได้นะ ถ้าใครไม่ได้รีบร้อนในการใช้เงินนะครับ หรือใครหาเหรียญคริปโตอยู่แล้วเนี่ยก็นำมาฝากในแอปนี้ได้นะ ฝากเอาไว้ให้รอเงินปันผลต่อเดือนนะครับ ตามเปอร์เซ็นต์ที่เขากำหนดเลย ก็แนะนำให้เรายอมรับความเสี่ยงในการฝากได้เนาะ ก็เอาที่เรายอมรับไหวแล้วกันนะครับ อย่างเช่นผมฝากเข้ามาที่ 100 TRX เนี่ยผมยอมรับได้นะ มาอยู่ที่ประมาณ 23 22 23 ดอลลาร์เท่านั้นนะครับ ผมสามารถยอมรับได้สำหรับความเสี่ยงนะครับ ใครยอมรับไม่ได้นะครับ ก็แนะนำให้เราไปฝากที่ตัวอื่นนะครับ ที่เรายอมรับได้นั่นเองนะครับ ในการฝากเนี่ยผมก็หวังในส่วนของตัว AI ตรงนี้เนาะมันสามารถเผาเหรียญแล้วก็ burn เป็นค่าเงินให้เราได้ด้วยนะครับ เราต้องทำความเข้าใจในส่วนของระบบ AI ของเขาก่อนที่เขาเขียนไว้ตรงคำถามตรงนี้นะครับ ที่รายละเอียดต่างๆเนาะเราก็มาอ่านตรงนี้ก่อนได้นะครับผมในส่วนของตัวกระเป๋านะครับ ก็แนะนำที่เป็นข้อมูลนะครับในการโอนย้ายเหรียญโอนเงินฝากเงินต่างๆเนี่ยควรที่จะจดรหัสไว้ด้วยนะเพื่อที่จะป้องกันในส่วนของกระเป๋าหรือว่าบัญชีปลอมนะครับ อันนี้ก็ควรระวังด้วยนะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันก็มีหลากหลายแอปที่หลอกลวงอยู่นะครับ ยังไงก็ฝากดูให้ชัดเจนก่อนการลงทุนเนาะ ก่อนการเติมเงินต่างๆนะครับ อันนี้ก็สาธิตให้ดูในการทำของแอปนี้ว่ามันทำอย่างไรนะครับ ถ้าใครชอบการหาเหรียญคริปโต หาเงินออนไลน์ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะ เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ